เมื่อกี้แนนกับสามีออกไปเดินเล่นข้างนอก ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ถนนน่ะยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย เวลาเดินก็ต้องระวังค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็แวะซื้อนะคะ เขาเรียกว่าขนม oliebol ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นขนมที่กินสำหรับช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่ค่ะ ปีที่แล้วพวกแนนไม่ได้ซื้อกินนะคะ พอดีเขายังเปิดร้านขายอยู่ถึงอาทิตย์หน้าค่ะ พวกแนนก็เลยแวะซื้อมาสี่ลูกนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเอามาอุ่นนะคะ เป็นขนมประจำชาติของเนเธอร์แลนด์นะคะ กินช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะทุกคนคะ เดี๋ยวแนนจะเอาอุ่นใน air fryer นะคะ อุ่นสัก 4 นาที แนนเอาใส่ใน air fryer 5 นาทีนะทุกคนค่ะ เวลาเราจะกินเราก็โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะทุกคนค่ะ กำลังอุ่นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ Lekker warm, hè?
Mhm.
กำลังอุ่นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ กรอบนุ่มอร่อยค่ะทุกคน ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ เป็นแป้ง ผสมลูกเกดนะคะ ต้องจิ้มน้ำตาลเยอะๆค่ะ ถึงจะอร่อยนะคะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็กินต้อนรับปีใหม่ค่ะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ ขนม oliebol ขนมประจำชาติของเนเธอร์แลนด์ค่ะ อร่อย